คลิปนี้จะพาไปเที่ยวตลาดร่มหุบหลวงพ่อบ้านแหลมสมุทรสงครามนะครับ จากกรุงเทพฝั่งธนบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สถานีรถไฟ ตลาดพลูนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นรถแล้วนะครับ ค่ารถไฟ 10 บาทนะครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง โดยที่เราขึ้นไปลงที่ สถานีรถไฟมหาชัยนะครับ ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟมหาชัยแล้วนะครับ ลงรถให้เดินไปที่หัวรถนะครับ นั่นคือทางออกนะครับ นี่ครับ ไปหัวรถนะ เสร็จแล้วเลี้ยวขวานะครับ เจอป้าย เลี้ยวซ้าย เจอท่าเรือนะครับ นี่ครับ ท่าเรือมหาชัย เราต้องไปข้ามเรือนะครับ ค่าเรือ 3 บาทนะครับ ไม่มีสแกนนะครับ 3 บาทก็เตรียมเงินให้ พอนะครับ เราต้องไปให้ทันรอบรถไฟ 10 โมง 10 นาที คือผมไปนี่ 8 โมง 36 จะออกจากกรุงเทพนะ จากตลาดพลูเนี่ย เพราะว่ารถไฟมันจะวิ่งแค่ 4 รอบเอง รอบต่อไปเนี่ยคือ ที่จะไปที่ตลาดร่มหุบ เรานั่งรถไฟ 2 ต่อนะครับ ตอนนี้เราข้ามเรือมาแล้ว ให้สังเกตองค์พระที่ผมซูมอยู่นี้ ก็คือสถานีรถไฟต่อไปเนี่ยอยู่ประมาณองค์พระนี่นะครับนั้นถ้าใครขึ้นเรือไปแล้วไม่ต้องงงนะ เดินคู่ขนานไปเลยจนจะเจอองค์พระเนี่ย เพราะว่าองค์พระนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะ เราสังเกตวัดได้อยู่แล้วเนี่ย เดินคู่ขนานไปเลยเวลาเรานั่งเรือข้ามออกจากท่าเรือไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เรากำลังข้ามเรือ ไปท่าฉลองนะ ตอนนี้ถึงท่าฉลองนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง คือจากท่าเรือมหาชัยมาท่าฉลอง นั่นเองก็ใช้เวลาแค่ 2-3 นาที ขึ้นจากท่าเรือไปแล้วเดินตรงไปนะครับ จะมีลูกศรชี้นะครับ นี่ครับ เราเดินไปประมาณสัก 200-300 เมตรจะเจอวัดนะครับ เข้าไปในวัดนะครับ องค์พระใหญ่นี่นะครับ ที่ให้ซูมให้เมื่อกี้ เลี้ยวซ้ายนี่ครับ สถานีรถไฟนะครับ วันหนึ่งวิ่ง 4 รอบเองนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพาเราไปที่ตลาดร่มหุบ คือรถเรานั่งรถไฟนี่2ต่อนะ ต่อแรกคือจากกรุงเทพมหานครมาลงมหาชัย แล้วก็ข้ามเรือจากท่ามหาชัยมาฝั่งท่าฉลอง แล้วก็เดินจากท่าฉลองมาวัดเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ องค์พระใหญ่ๆนะ เนี่ยคือสถานีบ้านแหลม เราจะนั่งรถจากตรงเนี้ย ไปที่ สมุทรสงครามคือตลาดร่มหุบเม่กลองนั่นเองนะ ตอนนี้ 10 โมง 10 นาทีรถไฟออกแล้วนะครับ เนี่ยผ่านนาเกลือ ชาวต่างชาติเขามาขึ้นตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าสถานีตรงไหนนะ คือทัวร์ต่างชาติเองเนี่ย เขา เรียกว่าเขานั่งทัวร์มาดักไว้ข้างหน้านะ คือไม่ได้นั่งจากต้นทางแบบผมนะ คือทัวร์เขานั่งดัก ตอนนี้เราถึงสถานี เม่กลองนะครับ คือตลาดร่มหุบนะครับ เจอชาวต่างชาติโบกไม้โบก แต่ตอนนี้เสียงดังมากครับ เสียงดังมากนี่ครับ คนเยอะแต่เสียงดังมาก ทั้งรถไฟรถแต่ เสียงดังมาก ผมตัดเสียงออกหมดเนาะ เนี่ยตอนนี้เสียงดังมากครับ ทักทายกันบนรถไฟก็มีข้างล่างก็มีนะครับ นี่คือตลาดร่มหุบ ตลาดที่ชาวต่างชาติต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาดูตลาดร่มหุบนะครับ ต่างชาติเยอะมาก เราเป็นคนไทยก็ควรมีมารยาทนิดนึงนะ เสียสละอะไรบ้าง นี่ครับ ชาวต่างชาติ โบกไม้โบกมือสนุกสนานคือเขามาดูตลาดร่มหุบ คล้ายๆกับกลางร่มอ่ะ พอรถไฟมาก็หุบออกอะไรประมาณนี้นะตอนนี้จะถึงสถานีเม่กลองนะ4สถานที่นี้เป็นที่เดียวกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือวัดบ้านหลวงพ่อบ้านแหลมพระลอยน้ำมาแล้วก็สถานีรถไฟเม่กลองตลาดร่มหุบจังหวัดสมุทรสงคราม4อย่างที่กล่าวมานี่ก็คือสถานที่เดียวกันอยู่ใกล้กันเลย เนี่ยถ้าเขาเอ่ยชื่อมาอันใดอันหนึ่งอ๋อมันอยู่ใกล้กันประมาณนั้นนะ เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ให้เราดูบรรยากาศตลาดร่มหุบก่อนนะเดี๋ยวเราจะไป ไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมกันตอนนี้เราอยู่หลวงพ่อบ้านแหลมเนาะพระลอยน้ำมาเหมือนกันเขาบอกว่าพระพี่พระน้องนะ ก็ไม่รู้ว่า เหมือนกับหลวงพ่อโตบางพลี หลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราอะไรพวกเนี้ยก็อันนี้หลวงพ่อบ้านแหลมฝั่งเนี้ย เนี่ยหลวงพ่อบ้านแหลมเขาบอกว่าพระลอยน้ำมาเหมือนกันนะ เนี่ยผมก็มาไหว้บ่อยนะตั้งแต่เข้ามาในชีวิตใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ย ก็มีโอกาสก็ไหว้มาแบบ บทจะมาก็มานะไม่มาก็คือหลายปีเลยข้างหลังวัดท่านเนี่ย ก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนเนาะก็มานั่งเอาบรรยากาศได้นะ เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็เดินกลับไปที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมใกล้ๆไม่ต้องนั่งวินนะครับใกล้ๆเอง รอบรถไฟตัวนี้ก็จะเป็นบ่ายสามครึ่งคือผมไปถึงก่อนเที่ยง บ่ายสามครึ่งผมกลับนะครับก็มีเวลาเที่ยวถ่ายรูปตั้ง 3-4 ชั่วโมงนะตอนนี้เรานั่งรถกลับแล้วนะเนี่ยตลาดร่มหุบก็จะทำชาวต่างชาติก็จะรอดูกัน คือผมอยู่บนรถไฟจะไม่เห็นนะแต่ถ้าเราอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเห็น เนี่ยร่มหุบพอรถไฟไปแล้วเขาก็กางเต็นท์ออกนะ